สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเหนือกันค่ะ แต่ว่าปกติเมนูนี้จะมีชื่อเรียกว่าแกงบอน บางแห่งเรียกว่าหลามบอน ซึ่งนำส่วนที่เป็นยอดอ่อนหรือใบอ่อนของบอนที่อยู่ใกล้โคนต้นมาแกง แต่ว่าแม่เราไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งเอาต้นตูนมาแกงแทน แม่ก็เลยอยากลองทำบ้าง วันนี้แม่ไปตัดต้นตูนที่ข้างรั้วมา ลงมือหั่นเป็นท่อนเล็กๆ แล้วนำไปนึ่งจนสุกเละ ประมาณ สามสิบ นาที สุกแล้วนำมาตำอีกทีเพื่อให้ละเอียดขึ้นค่ะ เรามาซอยข่าและตะไคร้เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็นำคากิไปต้มให้เปื่อยและพักไว้ เตรียมส่วนผสมเครื่องแกงและนำมาโขลกรวมกันให้ละเอียด ส่วนผสมต่างๆแปะไว้ด้านล่างคลิปนะคะ จากนั้นตั้งกระทะนำเครื่องแกงไปผัดให้หอม ใส่ต้นตูนลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่ข่าซอย ตะไคร้หั่นท่อนลงไป ใส่คากิต้มสุก แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก ผงปรุงรส น้ำปลาร้า แล้วปิดฝาหม้อไว้สักครู่ค่ะ ใส่ใบมะกรูด ใส่กระเทียมเจียวลงไป คนสักครู่ปิดเตาได้ค่ะ ขอตัวลองไปชิมก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ